สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กระต่ายมีคลิปจะมาสอนทำสลีปอายบลายธ์กันนะคะ หรือว่าทำให้ตุ๊กตาบลายธ์หลับตาได้ค่ะ ตุ๊กตาที่เราได้มานะคะ เราก็จะต้องถอดพลาสติกทุกอย่างออกก่อน ยกเว้นตัวนะคะ จะได้ไม่เลอะ แล้วเราก็หมุนตุ๊กตาไปด้านหลัง จะเห็นว่าข้างหลังฝาหลังของหัวตุ๊กตาค่ะ จะมีน็อตอยู่ด้วยกันสามตัวนะคะ เราก็ใช้ไขควงค่ะ ขันน็อตทั้งสามตัวออกได้เลย ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆหมุน ต้องเอาน็อตทั้งสามตัวออกก่อนนะคะไขควงที่เราใช้ก็จะเป็นไขควง ดี ไอ วาย ขนาดเล็กนะคะ ถ้าบ้านใครมีร้านขายพวกอุปกรณ์ทุกอย่าง ยี่สิบ บาทค่ะ เราก็ไปหาซื้อไขควงที่ร้านนั้นได้ เราก็ลองเอา เอาตัวตุ๊กตาไป ไปเทียบกับไขควงที่ร้าน ยี่สิบ บาทก็ได้นะคะ ว่าน็อตกับไขควงขนาดเท่ากันไหมหมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆ เมื่อเราแกะน็อตออกได้หมดทั้งสามตัวแล้วนะคะ เราก็จะต้องกดหน้ากากกับฝาหลังนะคะ ค่อยๆกดนะคะ มันจะดูกดยากนิดนึง เพราะว่าเรายังไม่เคยเปิดหน้ากากน้องเลย นี่ค่ะ กดด้านซ้ายกดด้านขวา พอ พอกดไปกดมาได้ที่น้องก็จะหลุดออกมาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆแงะเรื่อยๆนะคะ ถ้าเรามีเล็บเราใช้เล็บได้ แต่ถ้าเราไม่มีเล็บเราค่อยๆหาอะไรก็ได้ที่มีความคมมาแซะแซะออก แต่ว่าอย่าใช้น้ำหนักแรงนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ตุ๊กตาเรามีรอยขีดข่วน จากนั้นเมื่อเราเอา หัวตุ๊กตาที่เป็นฝาหลังออกได้แล้วนะคะ เราจะเห็นว่าด้านในมันจะมีสปริงเกี่ยวระหว่างแกนตากับฝาหลัง นี่นะคะ เราก็ใช้ครีมคีบ ครีมคีบแบบไม่คมนะคะ ครีมที่ใช้เหมือนครีมที่หมอใช้ทางการแพทย์อะค่ะ เอาไว้ คีบเวลา ตัดไหม หรือว่าถ้าอยู่ตามร้าน ร้านอะไรนะ หมอ สัตวแพทย์อะค่ะ เขาจะใช้กัน อันนี้ใช้ถอนขนหู สุนัขหรือว่าแมวก็ได้นะคะ แต่นี่เราเอามาทำงาน ดี ไอ วาย อันนี้ดีมากเลยค่ะ คีบแล้วก็ติดนะคะ ค่อยๆงัดออก ไม่ต้องงัดแรงค่ะ สปริงที่เราได้นะ ได้ถอดออกมาแล้วนะคะ เราก็เก็บไว้ก่อน เผื่อตอนไหนที่เราแบบว่าเบื่อแล้วไม่อยากให้ตุ๊กตาบลายธ์หลับตาได้แล้ว เราก็เอาสปริงที่เราแงะออกมาเนี่ยค่ะ จากแกนตากับฝาหลังใส่กลับคืนไปก็ได้นะคะ เก็บไว้ใช้เพราะว่า ยังไงก็มีประโยชน์ อ่ามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็จะเห็นว่าน็อตเป็นน็อต สปริง น็อตสปริง เก็บไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็เลือกเชือกนะคะ เราจะใช้เชือกหรือว่าใช้ริบบิ้นก็ได้ ของที่ร้านจะใช้เป็นริบบิ้นผ้าแก้ว ขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด มิล ไม่ถึงหนึ่ง หนึ่งเซนนะคะ ขนาดกำลังพอดีริบบิ้น อันนี้ที่ร้านจะยังไม่ตัดริบบิ้นนะคะ เราจะร้อยจากฝาหลังไปก่อน แล้วก็ไป สอดเข้าที่แกนตา แล้วเราค่อยตัดริบบิ้น เราจะได้ขนาดที่พอดี แต่ถ้าเราตัดก่อนเวลาเรามัดแล้ว มันอาจทำให้ริบบิ้นเราสั้นได้ จะเห็นว่าด้านในแกนตาจะมีรูเล็กๆที่เราเอาสปริงออกอะค่ะ นี่นะคะ เราจะร้อยจากฝาหลังมันจะมีรูอยู่จากสายสายพูลิ่งเก่าที่มากับตุ๊กตาค่ะ เราจะนับอันนั้นคือช่องที่หนึ่งนะคะ แล้วมันจะมีสองรูที่อยู่ข้างๆกัน เราก็ใช้รูที่สองที่อยู่ฝั่งขวามือ ร้อยเข้ามาตรงรูนั้นเสร็จแล้วเราก็มาร้อยเข้ากับรูแกนตานะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ ไม่ต้องรีบ ริบบิ้นที่เราใช้เราก็จะจุดไฟตรงหัวนิดนึงนะคะ ใช้ไฟแช็กจุดนิดนึง ริบบิ้นเราจะได้ไม่วิ่งนะคะ หรือว่าลัน ลันแล้วทำให้มันริบบิ้นมันย้วย จากนั้นพอเราร้อยแกนตาได้แล้วนะคะ เราก็มัด มัดริบบิ้นเข้ากับแกนตา มัดหลายๆรอบนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ริบบิ้นหลุดจากแกนตาง่าย ค่อยๆทำค่ะ ไม่ต้องรีบทำช้าๆให้ดูแบบละเอียดละเอียดเมื่อเรามัดริบบิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงนิดนึง จะทำให้ริบบิ้นแน่นขึ้น เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะมาประกอบฝาหลัง เข้ากับหน้ากาก แล้วก็นำตัวของตุ๊กตาบายใส่เข้าไปในขั้นตอนนี้เลยนะคะค่อยๆเอาเข้าไปค่ะ มันก็จะโยกเยกโยกเยกนิดนึง เราก็ใส่ตัวเข้าไป ใส่ให้ถูกล็อกนะคะ ขยับขยับดูก่อนว่าคอกับหัวเข้าล็อกกันหรือยัง ถ้าเข้าแล้วก็ค่อยๆประกบ ฝาหลังกับหน้ากากนะคะ กด กดข้างซ้าย กดข้างขวา ค่อยๆกดนะคะ มันจะมีล็อกของมันอยู่ ถ้าเข้าล็อกเขาก็จะประกบกันแนบสนิทเลยนะคะ นี่ค่ะได้มาแล้วสองข้าง ประกบแล้วเรียบร้อย จากนั้นเราก็มาดึง ลองดึงสายพู พูลิ่งดูก่อนนะคะ ว่าหลับตาลืมตาได้ดีแล้วหรือยัง เราก็ดึงดูเรื่อยๆค่ะ ถ้าเป็นพูลิ่งที่มาจากร้านนะคะ ร้านที่เขาผลิตตุ๊กตาบลายค่ะ จะมีสายพูลิ่งมาแค่เส้นเดียวนะคะ เวลาเรามาทำใหม่ ตัวที่มันเป็นริบบิ้นมันจะใช้ดึงดึงเพื่อให้น้องลืมตาได้ ส่วนสายพูลิ่งที่มากับที่ร้านเราก็จะดึงให้น้องหลับตาแล้วก็เปลี่ยนสีตาไปด้วยค่ะ นี่นะคะ ดึงให้ดู เราเช็คดูก่อนนะคะ ดึง ดึงไปเรื่อยๆ ริบบิ้นทำให้ลืมตานะคะ สายริบบิ้นที่เป็นพูลิ่งเส้นใหม่ เราเอาไว้ทำให้น้องลืมตา ส่วนสายพูลิ่งที่มากับร้านที่ผลิตตุ๊กตาบลาย อันนั้นเราเอาไว้ใช้ดึงให้น้องหลับตา แล้วก็เปลี่ยนสีตา เมื่อเราเช็คดูแล้ว ว่าน้องดึง ดึงได้ดีแล้วนะคะ เวลาดึงนะคะ พยายามดึงตั้งฉากไปด้านหลังนะคะ ทั้งสองเส้นเราจะไม่ดึงกระตุกลงมานะคะ เพื่อเป็นการถนอมแกนตา เราจะดึงตั้งฉากเท่านั้นนะคะ เมื่อเราเช็คเรียบร้อยแล้ว เราก็ขันน็อตกลับไปได้เลย ทำให้น็อตลงล็อกนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะทำให้รูน็อตหลวมได้เวลาเราไขเข้า หมุนเข้าหมุนออกอะค่ะ เวลาเราขันน็อต ทำให้ตรงช่องตรงช่องตรงรูที่สุดนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มหมุน เราต้องดูด้วยนะคะว่าน็อต น็อตมันจะมีอยู่น็อตที่เป็นน็อตส่วนหัวค่ะ น็อตเขาจะรู้สึกว่ามันจะตัวเล็กกว่าซ้ายขวานิดนึง สังเกตดูตรงหัวน็อตอะค่ะ ถ้าเราใส่ผิดหลุมนี่มันอาจจะทำให้น็อตในแต่ละหลุมมันหลวมได้นะคะหมุนล็อกให้แน่นๆนะคะ ไม่ต้องรีบค่ะ หมุนไปเรื่อยๆ เมื่อเราขันน็อตได้ครบทั้งสามตัวแล้วเราก็เช็คอีกรอบหนึ่ง ว่าเราหมุนน็อตแน่นหรือยัง โอเค เรียบร้อย นี่ค่ะ เราขันน็อตเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรามาเช็คอีกรอบหนึ่งสายพูลิ่งที่มากับโรงงานที่ผลิตตุ๊กตาบายอันนั้นดึงให้ตุ๊กตาหลับตาแล้วก็เปลี่ยนสีตานะคะ ส่วนสายพูลิ่งเส้นใหม่ที่เราทำเป็นริบบิ้น อันนี้ดึงให้น้องลืมตา เนี่ยค่ะ น้องก็จะลืมตา ให้หลับตาแล้วก็ดึงพูลิ่งที่มากับโรงงานอยากให้ลืมตาเราก็ดึงพูลิ่งที่เราเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นริบบิ้น ทีนี้เราก็จะทำให้ตุ๊กตาของเราง่วงนอนหรือว่าหลับตาได้แล้วนะคะ ถ้าอยากให้ตุ๊กตาไม่ลืมตาง่ายแล้วก็เอาสายพูลิ่งไปร้อยกับลูกปัดสวยๆอยากได้แบบไหนเราก็ร้อยนะคะ จะทำให้ตุ๊กตาเราน่ารักขึ้น สายพูลิ่งเราก็จะสวยขึ้น สายพูลิ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทั้งสองเส้นนะคะ ถ้า ถ้าไม่เหมือนกันเราจะแยกออกง่ายกว่าค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ